เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับนายอีเซอร์นะฮะ แล้วก็กลับมาอีกแล้วนะครับ คอนเทนต์ผสม เดอะซีรีส์ใน อี พี ที่ เจ็ด นะครับผม วันนี้นะฮะ ผมก็หมดเนื้อหมดตัวในการอ่าโคลนไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาผสมกันดีกว่าทั้งหมดที่ผมเตรียมมาก็คือ ห้าจุดห้า เอ็ม ก็คือตังจากการโคลนนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ผมเห็นราคามันกำลังดีเลยนะฮะ ราคาของทองไม่มีคนผสมนะครับ เห็นไหม ราคาผมแป๊บดึงแป๊บดึงแป๊บดึงแป๊บ โอเค ราคาผมสวยมากนะครับ สองแสนสอง ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งนะฮะ ราคาดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเน้นเป็นผมแล้วกันนะครับ ถ้ามันมีนะ ประมาณ สามสิบ ชิ้นนะครับ ที่ผมจะเน้น มางบน้อยๆนะฮะ หากล่องผมดีกว่านะครับผม อ๋อ ผมมันราคา เดี๋ยวผมต้อง นี่ไง โอ้โห แสนกว่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูกัน ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวผมจะเอาอื่นๆใส่ด้วยนะครับ จะหาผมที่ราคาไม่เกิน แสนหกถึงแสนเจ็ดนะฮะ เฮ้ย แหวน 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 แหวนนี่ก็สำคัญนะครับ แหวนสำคัญมาก สำคัญที่สุดนะครับ หายาก นี่กูดึงเลย แล้วมีอันเดียวด้วยไง ถ้าติดก็คือรวยนะครับ เพราะแหวนเป็นหายากที่สุดในโอเวอร์ละ ตอนนี้นะ ตอนนี้ โอเค ราคาดีมากครับทุกคน สักชิ้นนึง เดี๋ยวกลัวไม่มีนะครับ ต่อไปเป็นล็อกเกอร์นะครับ ผมล็อกเกอร์ โอ้ ราคาเจอของดีชิ้นหนึ่ง โอเค ล็อกเกอร์ คาวบอย คาวบอยเมื่อกี้เราหาไปยัง ยังนะ โอ้โห ราคาดีว่ะ ตอนดึกราคาอย่างดีเลย แล้วดึงได้เยอะด้วยนะ ฮะ อ๋อ ของเต็ม ซื้อเจ้าของเต็มเลยเหรอ เพลินเกินอ่ะเราอะ โอเคฮะ ผมก็ทำการซื้อขอบทองเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็นผมแล้วก็รองเท้านะครับที่แพง แล้วก็ซื้อ M เพิ่มอีก สอง เอ็ม นะครับ ในการซื้อกล่องสีฟ้ากล่องผสมนั่นเองนะครับ ซื้อมา สี่สิบ กล่องนะ เอาให้เงินหมดไปเลย <laughs> ทุ่มหน้า ทุ่มสุดหน้าตักนะครับ ขอให้ติด อี พี นี้ขอให้ติดลงทุน เจ็ด เอ็ม ขอให้ติดนะครับ ถ้าได้ผมก็คือ OVER รวยนะฮะ แต่ถ้าไม่ได้ OVER ก็ อิบไอ อิบไออิงอิง ไปครับ เริ่มไปเลย เราโอเคแล้วเราเช็คของหมดละ ของแคสเก็บเรียบร้อย โอเค ไป เริ่มมาที่กล่องแรกเลยฮะ กล่องผม กล่องผมต้องมา ชื่อ ตกใจนะเมื่อกี้นึกว่าชื่อขึ้น ชื่อมา ไม่มา ผมจะกดมือไปเรื่อยๆนะฮะ ผม ผมจะกดมือไปเรื่อยๆก่อน ช่องเราจะไม่ใช้มาคูนะฮะ เราจะเน้นกดมือไปก่อน กดมือไปก่อน ฮึบมา ไม่มา มาให้คนดูหน่อยเร็ว เร็ว หลาย อี พี แล้วเนี่ย เร็วสักกล่องหนึ่งแล้ว เปิดมันเป็นโอเดก็ได้แล้ว เร็ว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  จึ๊บ นี่ เลี่ยมอีก จึ๊บ ไม่มา โอเค ขอเปลี่ยน เปลี่ยน V แป๊บนึงนะ ขอไป V ห้าเก้า V พี่ปิมแล้วกันนะครับ อ้าว โหใกล้เลยอ่ะ โคตรไกล โหเหลือแค่นี้นะครับ เติมกระสุนแป๊บนึง อ่า โอเค เติมกระสุนได้ละ เหลืออีกสี่ห้าชิ้นนะครับ สี่ชิ้น Come on baby ติดให้หน่อย ฮึบ แน่ แน่ ไม่มา แน่ ไม่มาอีก เฮ้ย ผมมันติดยากว่ะ ไม่เชื่อ พี่ไม่เชื่อ ดูเลทผสมไว้นะครับ ใครที่มาผสม
It looks like you lost another one.
กล่องนึง กล่องนึงแล้ว กล่องนึง กล่องนึง ก่อนจบ โห โคตรยาก ผมเคยผสมติดนะครับ ผสมติดไอ แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้อะ ผสมเล่นๆอะ แล้วได้ติดมือเว้ย ผมฮะ อย่างนี้แหละ เสียดายมากไม่ได้อัดคลิป ถ้าอัดคลิปคงได้คอนเทนต์นะครับ คงไม่ต้องมารันทดขนาดนี้ <laughs> จะร้องไห้วะ จะทำให้คนดูเห็นว่าเราก็ติด ในการอัดคลิปเหมือนกัน เราไม่ได้ที่จะโมโกหกคนดูซะหน่อย มาดิ สุดท้ายของท้ายสุด เบิร์บไม่มา โอเค ก็นะครับ เรียบร้อยในการใช้เงิน หก เอ็ม ในการซื้อผมมานะครับ ก็คือไม่เลยไม่ขยับเลยนะครับ ไม่ขยับไม่จดสถิติอะไรเลย เราเคยได้แค่หน้าหลังแล้วก็หมวกแล้วก็มือนะครับ ที่ในชีวิตผมได้นะ นอกนั้นไม่ได้เลยนะฮะแต่ถ้าในคลิปที่ผมอัดอยู่นี้ก็ได้แค่ ได้แค่หน้าใช่ไหมที่ผมอัดคลิปลงได้แค่หน้าเซ็งว่ะทุกคนงอมจริง เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวผมจะทำให้คุณดูอีกนะฮะถึงจะเสียเงินเท่าไหร่เราก็ไม่ยอมนะครับ แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆ จนจบซีรีส์จนเกมปิดไปเลยนะ <laughs>